สวัสดีครับชาว War Thunder ทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพามาส่องดู preview อัปเดตเกมโหมดทหารราบของเกม War Thunder โดยที่ทาง dev เนี่ยได้มีการ live stream เพื่อโชว์ระบบและเกมการเล่นแบบคร่าวๆสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปรับชม live stream แบบเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube หลักของ War Thunder ได้เลยนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ครับผมจะสรุปใจความสำคัญข้อมูลเท่าที่มีการเปิดเผยและชวนคุยเกี่ยวกับอัปเดตเกมโหมดทหารราบที่ทาง dev เนี่ยได้มีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆให้เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นเกมการเล่นระบบ gunplay และ mechanic หลักของเกมโหมดทหาร อย่างที่เรารู้ครับว่าเกมโหมดทหารราบเนี่ยเปิดเผยอย่างเป็นทางการพร้อมกับ major update ล่าสุดอย่าง Line of Contact และได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับ Beta Test ไปแล้ว จากที่ทาง dev บอกครับว่าโหมดทหารราบนี้ยังอยู่ในขั้นตอน Work in Progress และจะมีการเปิดให้เล่น Beta Test กันเร็วๆนี้ให้ผมเดาก็คงจะปีหน้าแล้วมั้ง จากที่เราเห็นในไลฟ์เกมโหมดทหารราบจะเหมือนกับเกมโหมดปกติของ War Thunder เลย เพียงแต่เปลี่ยนจากยานเกราะต่างๆเป็นหน่วยรบแทน ซึ่งจะแบ่งตามชนิดของปืนที่ใช้พร้อมกับ loadout สองแบบให้เลือกก็คือบาซูก้ากับกามิกาเซ่โดรน ผมไม่แน่ใจว่า loadout เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่า หรือแต่ละหน่วยรบเนี่ยมันจะมี loadout ที่แตกต่างกันไป และเราจะสังเกตเห็นว่าแต่ละหน่วยเนี่ยมันจะมีเลขสี่ทับสี่อยู่ อันนี้น่าจะเป็นจำนวนลูกทีมในหน่วยรบ ซึ่งถ้ามันมา way นี้เนี่ยก็คือแม่ง Enlisted ชัดๆ เผื่อใครไม่เคยเล่นนะครับ จริงๆผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน Enlisted เนี่ยเป็นเกมในเครือของไกจินและใช้ Engine เดียวกับ War Thunder ซึ่งจัดอยู่ในประเภทเอ่อจะบอกว่า เอฟ พี เอส Shooter มันก็ยังไงยังไงอยู่ ถ้าบอกว่ามันคือ อาร์ ที เอส บวกกับ Shooter น่าจะใกล้เคียงกว่า ใครที่อยากรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ยก็ลองไปหาดู gameplay ได้ แต่ผมบอกได้สั้นๆว่าไม่ค่อยจะสนุกสักเท่าไหร่แบบแม่งแปลกๆไงไม่รู้ กลับมาที่ gameplay ครับ หลังจากกด To Battle เนี่ยเราก็จะ spawn ใน map พร้อมกับลูกทีมอีกที่เหลือประมาณ สี่ห้า คน ซึ่งมันจะมี เอ ไอ ที่คอยควบคุมให้ทำตาม action ของเรา เห็นว่ามันเดินตามตัวเรามาเรื่อยๆเนาะ และเราก็ยังสามารถใช้คำสั่งต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่น สั่งให้มาหลบหลัง cover ตรงนี้ตรงนั้น สำหรับ gunplay ครับ ถือว่าดูดีใช้ได้เลย นึกว่าเล่นพวกเกม เอฟ พี เอส จริงๆ อย่าง พี บี หรือไม่ก็ เอส เอฟ ล้อเล่นครับ จริงๆ ผมว่ามันคล้าย Squad มากกว่า แต่ว่าแอนิเมชันบางอย่างเนี่ยก็ยังดูแข็งๆอยู่ อย่างเช่นตอนเดินหรือไม่ก็ตอนปีนกำแพง ส่วนหน้า ยู ไอ เนี่ยอาจจะต่างกับเกมโหมดปกติเล็กน้อย ฝั่งซ้ายล่างเหนือ minimap เนี่ยน่าจะเป็นรายชื่อของลูกทีมในหน่วยเราเนาะ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะสามารถกดสลับคนเพื่อเล่นได้ ส่วนฝั่งขวาล่างเนี่ยก็จะเป็น ยู ไอ ปืน ระเบิด ตอน เอช พี และ Stamina Damage Module ของทหารราบมันก็ยังแปลกๆอยู่ เอางี้ละกัน นอกเหนือจากที่มันจะมีหลอด เอช พี แล้วเนี่ยก็ยังมีโมเดลความเสียหายของตัวพลทหารด้วย ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนสีไปตามความเสียหายที่ได้รับ ยิ่งใกล้สีแดงเข้มก็ยิ่งใกล้ดองคีเข้าไปเต็มที ที ที เค ครับหรือว่า Time to Kill ผมว่าใกล้เคียงกับเกม Squad เลย เท่าที่เห็น dev เล่นเนี่ยคือบางครั้งยิงอัดตัวนัดเดียวก็หลับได้เลย แต่บางครั้งก็ต้องยิงมากกว่านั้น อันนี้ผมเดาว่า Damage Module ของทหารน่าจะมีการแบ่งจุดอ่อนจุดแข็งด้วย เพราะในโมเดลความเสียหายเราจะเห็นส่วนที่ใส่เสื้อเกราะด้วย ไม่แน่ว่าถ้ายิงใส่ส่วนที่มีเกราะเนี่ยก็อาจทำให้ damage ที่ได้รับเนี่ยลดลงด้วย ส่วนเรื่องการใช้หลอด เอช พี ผมคิดว่ามันค่อนข้าง make sense ที่มันเป็นแบบนี้ ถ้าจะให้โมเดลทหารมีความเสียหายแบบแยกส่วนแบบว่าโดนยิงขาแล้วขาเป๋หรือโดนยิงแขนแล้วแขนเจ็บยกปืนไม่ได้ อันนั้นผมว่าไปเล่น DayZ หรือไม่ก็Tarkov ดีกว่ามั้งเดี๋ยวมันจะลำบากไปเปล่าๆและในเมื่อมันเป็นหลอด เอช พี ครับแน่นอนว่าก็ต้องมีการใช้กล่องปฐมพยาบาล เพราะถ้าหากถูกยิงครับแต่ยังไม่ดองคีทหารเราจะติดสถานะเลือดไหลด้วย แต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งคือการที่มันไม่มีหมอในทีมนี่แหละ แบบผมแค่คิดว่ามันควรจะชุบเพื่อนได้หรือไม่ก็ช่วยเพื่อนฮิวได้ หรือบางที dev เขาอาจจะแค่ยังไม่ได้โชว์ให้เราเห็นเฉยๆ ไว้กลับมาที่gameplay นอกจาก gunplay ปกติเราก็ยังสามารถใช้โดรนเพื่อสอดแนมหรือว่าไปบึ้มรถถัง อย่างที่ว่าไปในเกมโหมด Beta Test ของทหารเนี่ย นอกจากหน่วยรบทหาร เราก็ยังสามารถเล่นเป็นยานเกราะต่างๆได้ แต่ว่าแต้มเกิดน่าจะสูงเอาเรื่อง ผมมองว่าเหมือนเอามาเป็นเป้าซ้อมยิงพวก อาร์ พี จี หรือไม่ก็กามิกาเซโดรนมากกว่า แต่เอาจริงๆผมว่ามันแอบเล่นยากอยู่นะ เพราะทาง dev เนี่ยเขา nerf พี โอ วี ในเกมโหมดทหาร ให้เห็นแค่มุมมองแคบๆประมาณฝาหม้อข้าวของ commander รถถังอะ คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนแฮะ อ๋อ แม่ง Enlisted นี่หว่า นี่ก็เป็นข้อมูลเท่าที่มีการเปิดเผยออกมาตอนนี้ครับ ค่อนข้างน้อยไปหน่อยแต่ก็พอเข้าใจได้ นี่ยังเป็นแค่preview ตัวแรกเท่านั้น ส่วนที่เราอยากรู้และยังไม่ได้คำตอบก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน นอกเหนือจาก gameplay แล้วก็ไม่มีรายละเอียดอะไรอย่างอื่นเลย ที่ผมอยากรู้ก็น่าจะเป็น mechanic ของหน่วยรบนี่แหละว่าจะมาเป็นแบบไหน มาเป็นแบบสายวิจัยแบบของรถถังเครื่องบินเลยหรือเปล่า แล้วนอกเหนือจากทหารยุค modern เราจะมีทหารยุคเก่าๆ อย่างเช่น World War ไม่ก็ Cold War ให้เราเล่นไหม เพราะผมสังเกตว่าหน่วยรบทหารเนี่ยมีการจัดแบ่ง บี อาร์ หรือว่า Battle Rate ด้วย ไม่แน่ว่าอาจจะมีสายวิจัยทหารที่เชื่อมโยงกับ บี อาร์ ต่างๆ ของตัวเกมก็เป็นได้ จริงๆ ก็เหมือนจะไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้ว แต่บังเอิญครับระหว่างที่ผมกำลังนั่ง render อยู่เนี่ย ทางตัวเกมก็ได้ประกาศให้ทดสอบ Closed Beta Test สำหรับคนที่กดลงทะเบียนไปแล้ว ซึ่งผมค่อนข้างโชคร้ายครับ กูไม่ได้รับสิทธินั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะอย่างน้อยๆ ก็ยังมีการเปิดเผยเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ mechanic โหมดทหารราบ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคลิปหลังจากส่วนนี้เป็นต้นไปครับ จะเป็นเนื้อหาที่ผมเสริมเข้าไป เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันครบมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ซึ่งผมก็ไปดูดข้อมูลมาจาก creator ต่างชาติเขาอีกทีนึง ย้อนกลับไปคำถามเมื่อกี้ครับ ผมสงสัยว่า mechanic ของหน่วยรบเนี่ยมันจะเหมือนกับของรถถังและเครื่องบินหรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือใช่ครับ แม่งมาเป็นสายวิจัยอย่างนี้เลย ซึ่งภายในหน่วยรบครับก็จะมีให้เราวิจัย part เสริมต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ ที่ก็มีตั้งแต่ของแต่งปืนอาวุธต่างๆ และอุปกรณ์เสริมอย่างเสื้อเกราะและกล่องปฐมพยาบาล เรียกได้ว่านอกจากที่เราต้องปั่นวิจัย part เสริมของรถถังเครื่องบินแล้วเนี่ย มึงยังต้องวิจัย part เสริมของหน่วยทหารด้วยนะครับ ไว้กลับมาที่ loadout ซึ่งเราจะสามารถตั้งค่า preset ได้ตามใจเราเลยว่าอยากให้ลูกทีมคนไหนเนี่ยใช้อาวุธเสริมอะไร ที่ก็มีให้เลือกเยอะอยู่ไม่ว่าจะเป็น Bazooka ManPad Stinger หรือ Kamikaze Drone อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันครับก็คือ Protection หรือว่าเสื้อเกราะนั่นเอง ที่เราจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่แบบ Light Medium และ Heavy โดยเกราะหนักครับก็จะป้องกัน damage ได้ดีที่สุดเนาะ แต่ก็น่าจะทำให้ทหารเราครับตัวหนักแล้วก็วิ่งช้าลงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ส่วนของแต่งปืนครับเอาเป็นว่าแม่งคลาสสิกเกม shooter ละกัน อะไรที่เราสามารถใส่ของแต่งได้คือแม่งมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปลอก muzzle ครับที่ช่วยลดแรงถีบหรือว่า suppressor เก็บเสียง Vertical Grip กระสุน สอง แบบ Tracer และ Armor Piercing magazine ที่ช่วยให้บรรจุกระสุนได้เยอะขึ้น scope ปืนแบบต่างๆ ที่ก็มีตั้งแต่red dot ไปจนถึงกล้องจับความร้อน ไฟฉาย flashlight และเลเซอร์ชี้เป้า หลังจากที่เราเห็น dev โชว์ gameplay ไปแล้วทีนี้ก็ได้เวลามาคุยกันครับ ความเห็นของผมในตอนนี้ก็คือเอ่อ first impression มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะว่าไงดี คือผมก็เดาได้แหละว่ามันจะต้องลอกการบ้าน Enlisted มาแน่ๆ ผมแค่คาดหวังว่าเขาจะทำอะไรสักอย่างที่แบบมันแตกต่างออกไป ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นได้แค่ Enlisted ที่ย้อม skin ยุค modern เฉยๆ แต่ก็ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอกครับ เพราะนี่มันยังเป็นแค่ work in progress มันยังมีอีกหลายอย่างที่สามารถพัฒนาให้ได้ดีกว่านี้อยู่ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งจะออกมาดีกว่านี้ได้ยังไง แต่แต่รอดูอีกทีตอน Open Beta ละครับสำหรับ Beta Test ของโหมดทหารคาดว่าจะอยู่ในหมวดหมู่ Event และจะมีอยู่ สอง แบบก็คือ Arcade Battle ที่เราจะเห็นชื่อฝั่งตรงข้าม และ Realistic Battle ที่เราจะไม่เห็นชื่อ โดยจะแบ่งเป็นทีม ยู เอส เอ และโซเวียตรัสเซียสำหรับการเปิดให้ทดสอบ Beta Test ครับ ทางตัวเกมก็เริ่มทยอยเปิดให้เข้าไปทดสอบเล่นกันแล้วสำหรับคนที่ลงทะเบียนและโชคดีได้รับสิทธิ์ ส่วนผมก็ได้แต่นั่งมองดูตาปริบๆครับสำหรับใครที่ได้ไปลองเล่นมาแล้วก็ลองมาแชร์ความเห็นกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง gameplay เป็นยังไงมีทรงหรือเปล่า มีตรงไหนที่คิดว่าดีหรือตรงไหนที่น่าติอีกไหม ยังไงก็ลองมาแบ่งปันความเห็นกันหน่อยนะครับ เพราะผมแม่งไม่มีโอกาสจำไว้เลยนะไกจินแพ้ไอ้เหี้ยสำหรับคลิปพาสองอัปเดตโหมดทหารราบก็น่าจะมีประมาณนี้ครับถ้างั้นเอาไว้เจอกันคอนเทนต์หน้านะครับผม bye.